สวัสดีครับ กิมเล้งกอไผ่ฟาร์มมาร่วมยินดีด้วยครับ วันนี้ปลาหอยักษ์วางไข่แล้วครับ เราเอาหอยักษ์มาวางในพักอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กำลังไล่กันอยู่ นี่ แล้วก็สิงกับฮอรวมกำลังไล่กันอยู่นะครับผม นี่แล้วก็มาไล่กันในนี้ต่อ
กำลังไล่เลย
ใช่ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปเรียนแล้วครับผม
ไปแล้วค่ะ